นำฝาปิดแง้มๆแบบนี้นะคะ เวลาจะรินน้ำ แล้วก็รินออกไปเลยค่ะ พอน้ำหมดแล้วเอาไปตั้งไฟต่อค่ะ เมื่อสักครู่วิไม่ได้ปิดแก๊สนะคะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ ก่อนจะเข้านอนคืนนี้ วิก็กำลังแช่ถั่วแดงนะคะ เพื่อที่จะทำเมนูขนมหวานในวันพรุ่งนี้ คือเมนูถั่วแดงต้มน้ำกะทิใส่มะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ การที่จะต้มถั่วแดงให้สุกง่ายนั้นเนี่ย ปกติแล้วก็ต้องนำถั่วแดงแช่น้ำไว้แบบนี้แหละค่ะ แช่ไว้เป็นเวลา1คืนนำฝาหรือภาชนะมาปิดไว้กันแมลงด้วยนะคะ แล้วก็ไปนอนได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะนอนในคืนนี้วิมีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือหมอนใบนี้นะคะ ชื่อว่าหมอนเดลิเซีย เป็นหมอนเพื่อสุขภาพค่ะ ลักษณะของเขาก็จะเป็น3ลอนแบบนี้นะคะ รองรับสรีระได้ดีมาก แล้วก็จะมี2สัมผัสทั้งด้านนุ่มแล้วก็ด้านแน่นค่ะ เลือกนอนได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตัววิเองเนี่ยนอนแล้วตื่นมารู้สึกสบายมากค่ะ มันจะช่วยลดอาการปวดคอบ่าไหล่ที่วิเคยเป็นนะคะ รู้สึกดีขึ้นมาเยอะ แล้วก็รอบๆนี้นะคะ จะมีรูระบายอากาศค่ะ โดยรอบเลย เวลาเรานอนก็จะทำให้ไม่ร้อนหัวนะคะ ไม่มีเหงื่อเลย ซึ่งถ้าเป็นบางคนนะคะ เวลานอนแล้วถ้าเราร้อนมีเหงื่อเนี่ย มันก็จะทำให้เราปวดหัวเกิดเป็นอาการไมเกรนต่างๆได้ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้สบายหัวมาก แล้วก็เนื้อผ้านะคะ ป้องกันไรฝุ่นค่ะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ แพ้ฝุ่นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ตัวนี้ไม่มีฝุ่นเลย แล้วใครนะคะ ที่อยากนอนสบายๆเหมือนวิเนี่ยค่ะ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 1577 หรือจะสั่งทาง LINE ที่ Line @delicia ค่ะ ตอนนี้เขามีผ่อน 0% นาน 3 เดือนนะคะ แล้วก็หมอนตัวนี้รับประกันคุณภาพค่ะ ไม่พอใจยินดีคืนเงินเต็มจำนวนค่ะ ตอนนี้วิขอตัวนอนก่อนนะคะ พอเช้ามาก็ให้เรานำถั่วแดงที่เราแช่ไว้ไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ เพื่อที่จะทำการต้ม มาดูเม็ดถั่วแดงของเราค่ะ นี่ค่ะ เม็ดเขาจะอิ่มน้ำนะคะ ใหญ่ขึ้นมาจากทีแรกเยอะเลย ไปล้างน้ำให้สะอาดได้เลยค่ะ ล้างน้ำแล้ววิก็นำใส่กระชอนไว้แบบนี้นะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ พอสะเด็ดน้ำแล้วเนี่ย เรานำเทใส่ลงในหม้อได้เลย ปริมาณของถั่วนะคะอยู่ที่250 กรัมค่ะน้ำหนักก่อนแช่น้ำนะคะ พอเราใส่ลงไปในหม้อแล้วเราเทน้ำตามลงไปเลยค่ะ เทน้ำเยอะๆค่ะให้ท่วมถั่วขึ้นมา สักประมาณนี้นะคะครึ่งหม้อเลยแล้วเราก็จุดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าถั่วแดงของเราจะสุก ผ่านไป40 นาทีถั่วแดงของวิสุกแล้วนะคะถ้าใครไม่มั่นใจก็สามารถตักขึ้นมาชิมได้1เม็ดค่ะลองมาบี้ดูนะแต่อันนี้วิลองแล้วค่ะสุกแล้วให้เรานำไปลินน้ำออก นำฝาปิดแง้มๆแบบนี้นะคะเวลาจะลินน้ำแล้วก็ลินออกไปเลยค่ะ พอน้ำหมดแล้วเอาไปตั้งไฟต่อค่ะเมื่อสักครู่วิไม่ได้ปิดแก๊สนะคะ ยังคงใช้ไฟกลางเหมือนเดิม เปิดฝาขึ้นมาค่ะแล้วก็เทหัวกะทิลงไป700 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย150 กรัมน้ำตาลมะพร้าว50 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาและสุดท้ายก็คือเนื้อมะพร้าวอ่อนขูดให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะวิใช้อยู่ที่100 กรัมใส่ลงไปทั้งหมดแล้วคนได้เลยค่ะ เราจะคนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายแล้วก็ให้น้ำเดือดขึ้นมานะคะคนบ้างพักบ้างก็ได้ค่ะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายหมดแล้วแล้วก็น้ำกะทิก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะวิจะต้มต่อไปอีก3 นาทีนะคะเพื่อที่จะให้มะพร้าวสุกค่ะพอมะพร้าวสุกแล้วเนี่ยก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ยบูดยากค่ะ พอครบ3 นาทีแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถั่วแดงน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนเดี๋ยวรอให้ขนมเย็นซะหน่อยแล้วมาชิมกันค่ะตอนนี้ก็เริ่มอุ่นๆแล้วนะคะมาตักชิมได้เลยค่ะ ขนมของเราสีสวยมากเลยน่ากินคือไม่ใช่ขาวจั๊วนะคะมีแบบว่าเจือสีของถั่วดำๆแดงๆออกมาด้วยนะคะมะพร้าวนี่ยิ่งอ่อนยิ่งดีนะคะอันนี้วิก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะแข็งไปหน่อยนะคะทางที่ดีถ้าหาได้อ่อนกว่านี้ก็หามาค่ะ อร่อยค่ะถั่วนิ่มแล้ว รสชาติของน้ำกะทิก็หวานมันพอดีเลยค่ะ ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะเมนูนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ค่ะวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ